โอเคสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ FlukkyZ Gaming นะครับ แล้วเราก็อยู่ในเกม Minecraft นะครับ ผมก็ เรามาเล่น เอาชีวิตรอดดีกว่านะ ทำไมรู้สึกว่า มันจะแหลกเกินไปแล้วมั้ง นะครับ ก็ ปานกลางซะ ประหยัดพลังงานกันหน่อย ต้อง ปรับกันนิดหน่อยนะครับ โอเค ไม้นี้คือไม้อะไรวะ ตอนนี้ผมแค่เที่ยงคืน42อ่ะคิดเอา โอเค เราต้องมีไม้ครับสิ่ง ส่วนประกอบสำคัญของเราเลย โอเค เฮ้ย แป๊บหนึ่งครับโอเค ได้ไม้มาแล้วครับเราต้องนำไม้ไปคราฟปึ๊บ โอเค นำสีมา รวมกันได้อย่างนี้ปึ๊บปังปุ๊บเฮ้ย เราต้อง โอเคแปดนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ สำคัญที่สุดเลยนะครับ นั่นก็คืออันนี้ นี่ก็ได้ อะไรครับเราก็ต้องเอามา เผื่อกันไว้นะครับ ก็ไม่เป็นไร ปึ๊บปึ๊บโอเค โอเคครับ ก็ได้มาแล้วนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเค ตอนนี้ผมเปิดโปรแกรมอะไรอยู่อ่ะ ทำไมมันแหลกชิบหายเลย มันจะเสร็จแล้วมั้ง แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคเอาใหม่แล้วคลิปหน้าค่อยปรับใหม่ อึบอึบอึบ อึบ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคครับ เนี่ยไม้ที่เราจะสร้างบ้านก็คือ ไม้โอ๊กหรือเปล่า ใช่ไหม ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ใช่ไหมวะ ไม่ใช่นี่หว่านี่ไม้สน ไม่ใช่ฮะ แล้วไม้นี่จากไหนเนี่ย ไม้นี้หรือเปล่า ปึ๊บ อันเดียวกัน นี่เหรอ เดียวกันอีก เฮ้ย ป่านี้ป่าสนหรือไงเนี่ยเอ้ยไอชิบหาย ไม่เป็นไรครับ ยิ่งชอบ นี่มัน กรวดไม่ใช่หิน ไม่ใช่อิฐ ฮึบโอ๊ยนี่อะไรเนี่ย หินหยาบ เฮ้ยหินดีๆไม่มีหรอวะ อือฮึ มีบอ มีแต่แบบนี้ครับ เฮ้ยหินเหล็กไฟ ไม่มีน้ำนี่หว่า เคครับ เฮ้ยเปิดทางวันนี้เอ้ย โอเคครับเราต้องไปล่าสัตว์นะครับ เพื่อโอ้ย เพื่ออะไร ล่าสัตว์เพื่ออะไรนะครับบางคนถาม โอเคสัตว์ก็อยู่ประมาณแถวนู้นละมั้ง นะครับโอเค มีบ่อแถวนี้ไม่สัตว์บ่อ โอเคไปดูภูเขานั้นดีกว่าเพื่อจะมีอะไรดีๆมั่ง นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าผมก็ เพิ่งเคยเล่นแบบนี้ เอาง่ายๆนะเพิ่งเคยเล่นเพราะว่า อะไรล่ะคอมเครื่องเก่าเนี่ยมันสเปคต่ำเกินไปที่จะเล่น Minecraft โอ้โหสเปคต่ำจนเล่น Minecraft ไม่ได้คิดเอาว่ามันจะกากแค่ไหนครับ ว่าผมทำไม่เป็นเหมือนกัน ทำยังไงเนี่ยใช่ป่ะ ผมทำอะไรไม่เป็นก็ อย่าถือสาเลยนะเพราะว่าผมทำเฮียอะไรไม่เป็นเลย นะครับ ทำเฮียอะไรไม่เป็นเลยนะครับผมก็ มั่วๆกันไปนะครับ เฮ้ยได้ว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ได้ได้ ไม่พอ โอ้โหได้เว้ย ไม่น่าเชื่อครับว่าผมจะทำเป็น โอเค เราต้องไปหาไม้เอ้ยหินดิ เนี่ยต้องหาหินมาอีกนะครับ เยอะๆเลย เรื่องบ้านจังแมงนะ ทำที่ไหนนอนที่นั่นครับ โอเค ตีไป จนกว่าจะเจอสิ่งดีๆครับ เผื่อมันมีนะมันมีจริงๆมั้งนะ ใช้คำว่ามั้งด้วย มั้ง ทำไมรู้สึกกระตุกวะเฮ้ย ตอนนี้อัดทำไมมันลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดเลยเนี่ย ลดลงนิดหน่อย โอเคอะไรเนี่ยโอ้โห อุ้ยเจอแล้วครับพีระมิดครับ เฮ้ย โอเค อุ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยต้องลองไปดูครับโอเค ไม่รู้ก็ต้องลอง มีอะไรบ้าง ตรงนี้มีอะไรนะครับ โอเคหรือทิ้งบางอย่างลงไปเพื่อ โอเค โอเคก่อนนะ โอ้โหทอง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  ไม่เอาไม่ประโยชน์ เหล็กเอาเหล็กเอาเหล็กเอา เกราะของม้าครับโอเค นี่ต้องเก็บไว้เป็นอย่างดีมาก นะครับ โอเค ตรงนี้มีระเบิดสินะ เราต้องเก็บไว้นิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยนิดหน่อย นิดหน่อยนิดหน่อย โอเคครับ หิน ทรายนี้เป็นทรายดีด้วยสินะ ไม่เป็นไรครับมันไม่ดีเท่าไหร่ คือต้องเก็บไว้นี่แหละ เราก็จะเอาเข้าไปทำไมเนี่ย โอเคขึ้นไปได้ไหม ขึ้นไปได้ไหมเนี่ย โอเค ปึ๊บปึ๊บอุ๊ย เกือบลืมเลยโอ้ย โอเคเราต้องเก็บ โอเค เราต้อง เอาจะทิ้งไปทำไมเนี่ย โอเคก่อนครับอันไหนที่เราใช้จะเก็บไว้ไปในนี้ก็ปุ๊บ ทิ้งตรงนี้ปุ๊บ โอเคทิ้งแค่นี้ครับ เอาไม่ได้ทิ้งอันนี้ โอเคครับ เอาละเอาออกมาได้แล้ว โอเค ฮึบฮึบ จะถึงไหมเนี่ย ฮึบ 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 ฮึบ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  ถึงนี่หรอ โอเค ต้องเก็บไว้ก่อน นะครับต้องเก็บนะ แล้วทรายมันจะเอายังไงเนี่ย โอ้ยใครพาใช้นี่ตีทรายเนี่ย ไม่เป็นไรครับโอเค ได้แล้วนะ หมดละหมดประโยชน์ละ อยู่ไหนเนี่ย ทางออกไหน ทางออก เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลยครับ เรียบร้อยเลย <laughs> จำทาง กลับไปเมื่อกี้ไม่ได้ด้วยสิ ผมก็เดาไปเหมือนกันโอ้ข้างหน้าข้างหน้าครับ ข้างหน้ามีอยู่ข้างหน้าโอเค เฟิบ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 โอเคครับ ข้างหน้ามีอยู่ นู่นไง เราต้องลงไปเก็บครับถ้าไม่เก็บเนี่ยก็คือไม่ได้ ค่ำแล้วเราต้องระวัง พวก creeper ประมาณนี้นะครับ โอเค นี่สินะ อุ้ยนี่ครับต้องตีลงไปทีละชั้น เพื่ออะไร โดดลงไปก็จบ โดดลงไปสิครับผมไม่อยากโดดเข้าใจไหม พูดเองตอบเอง โอเคครับ ไม่เป็นไร ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอเคเก็บสิ่งที่เราต้องใช้ ไว้ก่อน แล้วคุณจะใช้อะไรครับ ยังได้งี้สิ ไอชิบหาย โอ้ย ข้างบนนี้มีครับ ต้องหาทางกลับขึ้นไปให้ได้ ถ้าเราโผล่ไปยังไงก็ โดนอยู่แล้วครับ โอเคครับเราจะขึ้นไปบนนี้เอา ปึ๊บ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 โอเค โอ้มันเจอแล้วเว้ย เอาสิ เอาซิไม่รู้จักทางกลับเนี่ยเอาซิ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เราจะไปพักที่ไหนดีเนี่ยมีแต่อันตรายทั้งนั้น โอ้ย ยังไงยังไงโอ๊ย บ้านเรายังไม่ได้สร้างเลย โอเค จะหมักตัวอยู่ในนี้อย่างเดียว เราต้องตี เรียบร้อย เรียบร้อยครับ บอกแล้วอันตรายที่สุดเลย คือพวกนี้นะครับ คือน่าจะอยู่ทางโน้นละมั้งโอเค creeper สวัสดี มันมาแล้วนี่มันมาแล้วมันมาแล้ว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย มันสร้างไว้ไหนมันเนี่ย ขุดอยู่ไว้ไหนเนี่ย จำไม่ได้นะครับ เราขุดไว้ไหนครับ แน่ โอ้ยจำที่ขุดตัวเองไม่ได้ โอเคครับตอนนี้มันก็ดึกมากแล้วนะครับผมก็ต้องขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย